Under the hood, or should I say under the floor, you'll find a powertrain unlike anything the G-Class has ever seen before. Okay, let me start right away with something truly groundbreaking.
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บูธ Mercedes-Benz ในงาน Motor Expo สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ซึ่งบอกได้เลยว่าเป็นบูธอีกหนึ่งบูธที่อลังการเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งวันนี้มีทั้งรถไฮบริดนะครับ รถไฟฟ้าแล้วก็รถหรูอีกมากมายมาโชว์ในงาน เดี๋ยวผมเกริ่นให้คร่าวๆเลย อย่างเช่น Maybach เอส ยู วี อ่า เป็นไง G-Class ไฟฟ้านะครับ รวมไปถึง E-Class ใหม่นะครับ ซึ่งได้จอดโชว์เราอยู่ในงานนี้แล้ว เดี๋ยวเราพาไปดูกันทีละคันเลย เดี๋ยวเราไปจากคันที่คนน้อยๆก่อนดีกว่า โอเค เรามาเริ่มกันที่รถ เอ็ม พี วี กันก่อนเลยนะครับ ต้องบอกว่าเจ้า วี สามร้อย ดี คันนี้มีความหรูหรามากขึ้นจากโฉมก่อนมากมายพอสมควรเลย นอกจากความหรูหราแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าสีนี่มาพร้อมสีซิ่งเลยนะ เป็นสีเทาแบบเหมือนเทาแลมโบนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยถูกปรับเปลี่ยนดีไซน์ใหม่หมดแล้วนะครับ ไฟเป็นแบบใหม่แล้วนะครับ ไฟเป็นแบบ แอล อี ดี แบบนี้พร้อมโปรเจคเตอร์สองดวงมีความทันสมัยขึ้นกว่ารุ่น V เดิมรวมไปถึงกระจังหน้าแบบปิดทึบอย่างนี้พร้อมเรดาร์ตรงกลางนะครับ โลโก้มีโลโก้เบนซ์อยู่ตรงนี้นะครับผมอ่ะมาดูด้านข้างกันล้อนะ ล้อเหมือนดีไซน์แบบย้อนยุคเหมือนสมัยก่อน แต่ว่ามีความเป็น มี texture ของเส้นสายของตัว ตัวล้อนะครับ เป็นเส้นๆเส้นๆแบบนี้สีเงินสลับดำนะครับ ล้อเป็นขนาด สิบเก้า นิ้วมาพร้อมยาง สอง สี่ ห้า สี่ ห้า อาร์ สิบห้า นะครับผมเป็นยางของ Continental นะครับ ด้านข้างเนี่ยครับยังคงเป็นแบบรถ เอ็ม พี วี Full Size เดี๋ยวเราไปดูภายในกันนะครับ ประตูเป็นแบบสไลด์ไฟฟ้าสองฝั่งนะครับ เบาะมีความหรูหราไฮโซมากๆเลยนะ ต้องดูว่านี่ มีที่ปรับเบาะอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มี Wireless Charge อยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วก็มีอุ่นเบาะมี Memory เบาะให้ทั้งหมดเลย นะครับ อันนี้เป็นที่วางแก้วซึ่งนี่เราซ่อนไว้อย่างนี้นะ บอกเลยนี่เห็นไหมหรูหราไฮโซแล้วสามารถเลื่อนเข้าเลื่อนออก นะ ปึ๊บ นี่นี่ก็คือพื้นที่แถวสามแถวสามเป็นแบบเบาะแยกที่นั่งนะครับนี่เราปิดไปอย่างนี้ เรามาดูด้านท้ายกัน นะครับ ด้านท้ายก็ยังคงเป็นเอกลักษณ์ของตัว V Class เหมือนเดิมนะครับ เจ้าตัว สามร้อย ดี นะครับ แล้วก็มีกระจกบานหลังบานใหญ่ มีสปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกนะครับ แล้วก็กันชนหลังนี่ เป็นสีเดียวกับตัวรถสำหรับ วี สามร้อย ดี นะครับ มาพร้อมราคา ห้าล้านแปดแสนสองหมื่น บาทนะครับ ขุมพลังเนี่ยมาพร้อมขุมพลังดีเซล สี่ สูบ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบนะครับกำลังอยู่ที่ สองร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้านะครับ แรงบิดที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร มาพร้อมกับเกียร์ เก้า สปีด G-Tronic นะครับ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ย เจ็ดจุดสี่ วินาทีนะ เห็นคันใหญ่ๆแบบนี้นะนะครับ แล้วก็ความเร็วสูงสุดเนี่ยสามารถทำได้ถึง สองร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวนะครับ และนี่ก็คือ วี สามร้อย ดี นะครับ ที่มาโชว์ในงานนี้ หนึ่งคัน เดี๋ยวเราไปดูรถที่มันปีนไต่กันอยู่ตรงนี้ในตระกูล G-Class นะครับ สำหรับเจ้า G-Class ตัวนี้นะครับ เป็นตัว Limited ซึ่งเป็นตัว สี่คูณสี่ แล้วก็ตกแต่งด้วยล้อพิเศษนะครับ ซึ่งเราเคยพาไปดูกันแล้วที่บุรีรัมย์นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์ วี แปด Bi-Turbo นะครับ คันนี้ก็ในบ้านเราน่าจะมีจำนวนจำกัดอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูคันอื่นกันต่อนะครับ โอเค แล้วข้างหลังผมนี่นะครับก็คือ จี ห้าแปดศูนย์ อี วี นะครับ ซึ่งเป็นรถในตระกูล G-Class ซึ่งใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่รถที่นำมาโชว์ในบ้านเราเนี่ย มันเป็นสีดำเนาะ เมื่อกี้ก็เดินผ่านๆ เราก็ไม่ได้สังเกต เราก็ไม่รู้ว่า เฮ้ย คันนี้มันเป็น อี วี หรือเปล่า เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่ามันมีอะไรแตกต่างจากตัว G-Class ปกตินะครับผม ถ้าดูภายนอกนะ ต้องบอกว่า มันไม่ค่อยต่างจากตัว G-Class ปกติสักเท่าไหร่นะครับ ก็นอกจากเขาจะมีโลโก้ตรงนี้นะ ล้อลอยมาพร้อมล้อขนาด ยี่สิบ นะครับ พร้อมยาง สองเจ็ดห้า ห้าสิบ อาร์ ยี่สิบ นะครับผม ส่วนด้านข้างนี่ สังเกตตรงนี้นะ สังเกตตรงนี้ว่าเป็นไฟฟ้านี่จะมีโลโก้ อี คิว ตรงนี้ นอกนั้นต้องบอกว่าเหมือนกันเลย แต่สิ่งที่หายไปผมลอง ผมบอกได้เลยว่าท่อไอเสียมันหายไปแน่นอน เรามาดูด้านหลัง แล้วล้อมันก็ ล้อมันก็จะเป็นแบบสีดำคล้ายๆ แล้วก็มีความเป็นไฟฟ้าอยู่ตรงนี้ คือรถตระกูลที่เป็น อี คิว ของทางเบนซ์เนี่ย จะมีขอบ ออกมาแบบนี้นะครับ เพื่อในเรื่องของด้าน Aerodynamic นะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนะครับ แน่นอนว่าพอเป็นไฟฟ้าแล้วท่อไอเสียมันต้องไม่มี แล้วก็นอกนั้นก็ยังเหมือนเดิม นะครับ นี่ เป็นฝาเปิดแบบนี้นะครับ ตามสไตล์ของ G-Class นะครับผม แล้วก็ตัวนี้ นี่ ที่มันเป็นยางอะไหล่ มันก็จะเป็นพวกเก็บชุดสำหรับชาร์จไฟตรงนี้นะครับ เก็บไว้ตรงนี้ได้สำหรับเจ้า จี ห้าแปดศูนย์ คันนี้นะครับ มาพร้อมขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้า สี่ ตัวขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับกำลังแรงม้าอยู่ที่ ห้าร้อยแปดสิบ แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้ ร้อยหกสิบสี่ นิวตันเมตรนะครับ เห็นคันใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำเวลา สี่จุดเจ็ด วินาทีนะครับ top speed อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยเป็นขนาด หนึ่งร้อยสิบหก กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางที่วิ่งได้คือ สี่ร้อยเจ็ดสิบสาม กิโลเมตร ดับเบิลยู แอล ที พี นะครับ ชาร์จ DC เนี่ยรองรับได้สูงถึง สองร้อย กิโลวัตต์ AC เนี่ยรองรับ สิบเอ็ด กิโลวัตต์นะครับ AC ชาร์จ แปด ชั่วโมง ส่วนราคานะครับ คันนี้อยู่ที่ สิบสอง ล้านบาทเท่านั้นเองครับผม แล้วก็วันนี้นอกจากเจ้าพวก อี คิว Maybach แล้วก็จะมี E-Class นะครับ อี สาม ห้า ศูนย์ อี ตัว Exclusive เพิ่มเข้ามานะครับ ซึ่งก็จอดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูกันว่าแตกต่างจากตัวที่เราเคยไปขับรุ่น เอ เอ็ม จี Line แล้วก็ตัวดีเซลนะครับ อย่างไรบ้าง เดี๋ยวเราพามาดูกันอ่ะตอนนี้เราก็อยู่กันกับ อี สาม ห้า ศูนย์ อี ตัว Exclusive ใหม่นะครับ ซึ่งเพิ่มมาจากตัว เอ เอ็ม จี Dynamic Line ที่เราเคยไปขับมาก่อนหน้านี้นะครับ ซึ่งถ้าดูด้านนอกเนี่ยก็จะเพิ่มความหรูหรานะครับชุดแต่ง เอ เอ็ม จี Line เนี่ยเอาออกนะครับ เพิ่มความหรูหราเป็นแบบ Exclusive มากขึ้นนะครับ ด้วยชุดกันชนซึ่งมีโครเมียมแบบนี้นะครับ ล้ออัลลอยนี่ก็เป็นแบบนี้มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด สิบเก้า นิ้วนะครับ แบบ two-tone สองสี่ห้า สี่สิบห้า อาร์ สิบเก้า นะครับ แล้วก็เป็นยาง Pirelli นะครับ ด้านข้างยังคงเหมือนเดิม ต้องบอกว่าคันนี้สเปคเครื่องยังคงเป็นตัวเดียวกับตัว สามห้าศูนย์ อี ตัว เอ เอ็ม จี Line นะครับผม แต่ว่าเพิ่มความ Exclusive ดูยางเนี่ยก็จะเป็นยาง สองเจ็ดห้า สี่สิบ อาร์ สิบเก้า ดูค่อนข้างหนาขึ้นนะครับ แล้วก็ด้านท้ายเนี่ยมีการเสริมพวกชุดแต่งด้านล่างนะ ให้มันดูแบบ Exclusive มากขึ้นรวมไปถึงด้านในนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกัน คือภายในของตัว Exclusive นะครับ ก็พวงมาลัยก็จะเป็นแบบสามก้านนะครับ เป็นสีเงินพร้อมตัว Piano Black อยู่ตรงกลางนะครับ หน้าจอเหมือนกันเลย เหมือนกับตัวเดิม แล้วก็แต่ว่าตรงนี้จะมี texture ของลายตัวดาวลายสัญลักษณ์ Star Grille เหมือนด้านหน้านะครับ แล้วก็ตัวช่องแอร์เนี่ยจะเป็นตัวยาวแบบนี้เลย ซึ่งสามารถปรับให้มันส่ายได้ด้วยนะ แล้วก็ตัวนี้นี่ตรงกลางเป็นลายไม้นะครับ เป็นช่องวางแก้วนะครับ มีตัว ยู เอส บี ซี สองจุดอยู่ด้านใน นอกนั้นยังเหมือนเดิม แล้วก็ภายในก็จะหรูขึ้นด้วยวัสดุเบาะสีครีมนะครับ ตัดด้วยสีเทานะครับผม แล้วก็กระจกเป็นแบบตัดแสง นอกนั้นยังเหมือนเดิมนะ ในรุ่น Exclusive เนี่ยจะไม่มีหลังคาตัวหลังคา Panoramic Glass Roof มาให้นะครับ โอเค ด้านหลังนะครับก็มาพร้อมเบาะสีครีมเหมือนกัน แล้วก็มีนะหนังวัสดุหนังมันจะไม่เหมือนเดิมนะ มันจะเป็นลักษณะมี texture มากกว่าเดิม แล้วก็มีช่องวางของตรงนี้ แอร์ตรงนี้ แอร์ด้านหลังไม่มีตัวปรับอุณหภูมิให้นะครับ โอเค นี่ก็คือ อี สาม ห้า ศูนย์ อี Exclusive นะครับผมนะครับสำหรับขุมพลังของ Mercedes-Benz อี สาม ห้า ศูนย์ อี Exclusive นะครับ มาพร้อมเครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบแถวเรียงเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะครับ พละกำลังอยู่ที่ สองร้อยสี่ แรงม้านะครับ แรงบิดอยู่ที่ สามร้อย ร้อยยี่สิบ นิวตันเมตรนะครับผมพละกำลังรวมระหว่างมอเตอร์ไฟฟ้าและตัวเครื่องยนต์นะครับอยู่ที่ สามร้อยสิบสาม แรงม้านะครับแรงบิดอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับศูนย์ถึงร้อยเนี่ยทำความเร็วได้ที่ หกจุดสี่ วินาที ความเร็วสูงสุด สองร้อยสามสิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ สำหรับข้างหลังผมนี่นะครับก็คือ จี สี่ห้าศูนย์ ดี นะครับคันสีส้มอีกหนึ่งคันซึ่งเป็นตระกูล G-Class อีกหนึ่งคันนะครับเดี๋ยวเราพามาดูกันนี่คันนี้มาพร้อมความพิเศษคือสีส้มคันนี้มาพร้อมขุมพลังดีเซล หก สูบนะครับ สามจุดศูนย์ ลิตรนะครับผมให้พลังอยู่ที่ สามร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดอยู่ที่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับมาพร้อมเกียร์ เก้า สปีด G-Tronic นะครับศูนย์ถึงร้อย ห้าจุดแปด วิ top speed เนี่ยทำได้ถึง สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียว นะครับก็ยังคงมีความเป็นเอกลักษณ์ของ G-Class เหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็น จี หกสาม จี สี่ห้าศูนย์ ดี รวมไปถึง G ไฟฟ้านะครับก็จะเป็นดีไซน์ pattern เดียวกันเลยไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยแต่ว่าเนี่ยมันมีความทันสมัยมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะครับปุ่มแบบ touch screen ต่างๆนะครับก็มีให้เห็นอยู่ใน G-Class แล้วเหมือนกันเดี๋ยวสำหรับตัว Benz เนี่ยอาจจะไปเร็วๆสักนิดนึงเพราะว่าตัวรุ่นมันเยอะเยอะมากเลยทีเดียวเดี๋ยวเราไปดูไฮไลท์อีกหนึ่งไฮไลท์นั่นก็คือรถในตระกูล Maybach นะครับ สำหรับด้านหลังนี้ก็คือนะครับ Maybach อี คิว เอส หกแปดศูนย์ เอส ยู วี นะครับซึ่งมาโชว์ในงานนี้เป็นครั้งแรกนะครับเดี๋ยวเราพาไปดูกันอันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานเดียวกับตัว Maybach หกแปดศูนย์ นะครับเดี๋ยวเราไปดูกันดูดิความเป็น Maybach นะก็มีตั้งแต่ถ้าเราเคยเห็นนะเราเคยเห็น อี คิว เอส ธรรมดาเนาะไอ้ตรงช่องดักลมตรงนี้มันจะไม่มีโลโก้ Maybach เห็นไหมแล้วก็ตัวกันชนด้านหน้าเนี่ยจะมีนี่เขียนตรงนี้ Maybach เห็นไหมแล้วก็กระจังหน้าเป็นแบบปิดทึบแล้วก็มีลายลวดลายโครเมียมอยู่ด้านในนะครับฝากระโปรงเนี่ยเป็นแบบสีน้ำเงิน two-tone ตัดด้วยสีเทานะครับตัวล้อเนี่ยก็จะเป็นแบบเรียบๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ Maybach อยู่ตรงนี้นะครับเป็นล้อแบบ two-tone aerodynamic ด้านข้างมาพร้อม เอส ยู วี ก็มีบันไดที่ขึ้นได้ง่ายสัญลักษณ์ อี คิว เอส จะอยู่ตรงนี้นะครับผมมือเปิดก็จะเป็นแบบซ่อนนะครับด้านในต้องบอกว่าเฮ้ยมันหรูหรามากเลยนะ โอเค นี่อ่า ประตูเป็นแบบนี้เฮ้ยต้องบอกว่า ภายนอกว่าโอเคแล้วแต่ดูภายในดิ ถ้าจะภายในเนี่ยก็จะเหมือน อี คิว เอส นะครับก็หน้าจอเป็นแบบหน้าจอใหญ่ไปเลยรวมถึงพวงมาลัยสามก้านนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะครับดีไซน์ก็จะเป็นแบบ เอส ยู วี เนาะถ้าเป็น Maybach ก็จะเป็น two-tone น้ำเงินกับเทาแบบนี้แล้วก็มีโลโก้ Maybach อยู่ตรงนี้ไฟท้ายก็จะคล้ายๆกับตัว อี คิว เอส ตัว เอส ยู วี นะครับด้านท้ายก็ทรงท้ายเนี่ยเหมือนกันเลยนะครับแต่สิ่งที่เป็นไฮไลท์นั่นคือภายในแหละโอเคครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ใน Maybach อี คิว เอส หกแปดศูนย์ แล้วต้องบอกว่า จากที่เคยได้ลองตัว อี คิว เอส เอส ยู วี ไปแล้วเนี่ย พอมาเป็น Maybach เนี่ย ภายในเขาได้เพิ่มความหรูหราขึ้นมาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ อุปกรณ์ แล้วก็ฟังก์ชันต่างๆนะครับ โดยเฉพาะเบาะตัวนี้มี support ตรงนี้ด้วยนะ มีหมอนตรงนี้ให้ด้วย คือแบบ เฮ้ย มันสบายมาก คือมันนั่งสบายมากดูดิ แล้วก็หลังคาเนี่ยเป็นแบบ panoramic glass roof สองชั้นเลยนะครับ นี่ตัวนี้เปิดออกมาปั๊บ นะ นี่ นี่ครับ สำหรับผู้บริหารแล้วเราจะต้อง ไม่ทิ้งการทิ้งงานนะครับ เราจะต้อง ใช้ทำโน้ตบุ๊ก iPad อะไรเราก็ดึงออกมาจากเก๊นี้ได้เลย โอเค แล้วในช่องนี้ต้องบอกเลยว่ามี ยู เอส บี ซี ถึง สี่ จุด นะครับ แล้วก็มี ยู เอส บี เอ ถึง สอง จุด แล้วก็มีที่วางแก้วตรงนี้ นะครับ holder มีทั้งไซส์เล็ก ไซส์ใหญ่ แล้วก็มีตรงนี้อีก สอง จุดอีก นะครับ แล้วก็ด้านหน้าเป็นช่องเก็บของพร้อมโลโก้ Maybach จอเนี่ยมีให้หมดทุกจุดนะครับและนี่ก็คือภายในของ Maybach อี คิว เอส หกแปดศูนย์ เอส ยู วี นะครับ ซึ่งคันนี้มาพร้อมมอเตอร์คู่นะครับ ขับเคลื่อน สี่ ล้อ โฟร์เมติก นะครับ ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ สี่จุดสี่ วินาทีนะครับ top speed สองร้อยสิบ กิโลเมตร แบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเจ็ดจุดแปด กิโลวัตต์อาวนะครับ ระยะทางเนี่ยวิ่งได้ หกร้อย กิโลเลยทีเดียวนะครับผม